คุณผู้ชมตอนนี้ก็กลับมานะตอนนี้พี่เขาได้เล่นเกมอะไรวะพี่โนรีเขาได้
เบรก แต่กูคิดว่ากูเล่นโจ๊ก
นี่
เล่นเกม
เบรก
ก็ได้แบบฟรี
ใจที่อีควอเลเตอร์ แล้วก็อยู่กับอาตมาแล้วก็คัชชานะผู้สมทบเรื่องผู้สมทบเรื่องรายการไปให้เขาเกิดอารมณ์ดีขึ้นไอ้เหี้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอา stream ย้อนหลังให้ดูแล้วว่าเขาไม่รู้เขาอ่านชื่อช่องกูยังไงผมจะจำชื่อเขาไหม
พี่คุณชายปากแดงครับใจเย็น Xqer GamerZ Xqer GamerZ Xqer GamerZ
เฮ้ยโนรีกูโนรีกู เฮ้ยโนริจะหนีไปไหนโนริจะหนีไปไหนครับผมจะคิดบัญชีการอ่านชื่อช่องคุณ ผมจะคิดบัญชีผมจะคิดบัญชี ผมจะคิดบัญชีอ่านชื่อช่องผม
รีบช็อปมึงไม่ต้องทำไหนเลย เรามีเรื่องคุยกันในการเรียกเพื่อน
ผมคิดบัญชี ผมจะคิดบัญชีกับการที่คุณอ่านชื่อช่องผมผิดเข้าใจ
มึงต้องมีปัญหากับกูแล้ว
พี่ครับผมทุกคน เฮ้ยทุกคนพิมพ์ตามผมนะมีเฮ้ยทุกคนนะพิมพ์กันรัวๆเลยนะทุกคนนะเพราะว่าในเซิร์ฟอ่ะเขาจะได้แบบว่าทำการแบบช็อกไว้ทุกคนนะเพราะว่ามีคนไทยเยอะมากเลยทุกคนพิมพ์ตามผมนะทุกคนครับให้เขาแบบว่าทำการแบบว่าช็อกไปเลยเว้ยทุกคนว่าเฮ้ยทำไม
มึงเรียกเพื่อนชื่อทีนะ ชื่อมึง
นี่เราพิมพ์
คนไทยมันเยอะจังวะอะไรเงี้ย
มีส้นตีนนะมึง
พิมพ์ทุกคน พี่รู้จักช่องโนติสไหมครับโอ้โหก็ช่องกูนี่ไง
เนื้อ
ปั๊มตังกับผมไหมทุกคนครับพิมพ์คำว่ามีไปเยอะเลยเว้ย
เว้ย
125ไลค์แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบบนะครับผมบอกผมด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
หาครับ
มี
เฮ้ยกูขอเข้ากูขอเข้ากูขอเข้า
โคตร ไม่มี
กูขอเข้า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 
คนไทยอย่างเยอะอ่ะกูว่าเขาต้องมีการช็อกมาหน่อยทุกคน
กูขอเข้าเว้ยกูตัวทำไมกู
โอเคเรามาแข่งกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนมาใครจะมาแข่งนะครับผมเข้ามาในวง คิตตี้ได้โปรดใจเย็นก่อนครับโอ้โหคิตตี้อยากเล่นขนาดเลยเหรอถ้าพี่ว่างๆพี่จะมาเล่นละกันนะขอไม่รับปาก
เข้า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 ครับเราต้องเข้าครับจังหวะนี้ต้องรีบเข้าครับ
เพราะปกติจะเล่นแต่แบบคนเล่นเยอะๆนะครับจะได้เข้ากันมาได้หมดนะ พี่เวสชื่ออะไรครับโอ้โหกูชื่อมะละกอมั้ง
ครับ
ไอ้มันตัวเฮ็ดตูนะ
โอเคกำลังมาแข่งนะครับผมเฮ้ยอันนี้รถแลมโบอ่ะพี่เอาจริงกับเด็กก็ไม่ใช่เลยนะพี่ผมว่า
อาตมาแม่งดู ไอ้เหี้ยอาตมาแม่งมันอยู่ไม่อยู่ใกล้
มันเกินไป
stream เลยไอ้เหี้ยโอ้โห
น่ามันเกินไปเรื่องอย่างเงี้ย พี่ดูดิครับผมมันมีแต่รถเริ่มต้นน่ะอะไรเนี่ยครับทุกคนน่าเกลียดมากอ่ะเขาเอารถแลมโบมาแข่งอ่ะทุกคน
ดูรถอัดกัน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูเลยพี่เดี๋ยว
มาครับหน่อยโอ้โหช่องกู stream มาครับ 1คนดูก็ไม่ถึง20ไอ้บ้า
เราต้องแข่ง10 คน
ดูรังแกเด็กใหม่อะ
ทุกคนนะครับ
โนริสเกย์ไอ้เหี้ย
โอ้โห ถามจริงนะครับผมทุกคนนะถ้า
แจกอีกเลยละกัน
ขอบคุณ donate อีก1 บาทนะผมมนครับคือเอาจริงนะเว้ยถึงผมจะไป stream Minecraft นะทุกคนคือส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนที่มาดูนะครับก็จะเป็นแค่ Roblox เว้ยเพราะผม stream Minecraft คนดูน้อยมากๆนะครับผมทุกคนนะแต่ว่าถ้าคนที่แบบดูผมทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะผม stream ไก่ยาปั๊บปิ้งอะไรทุกคนนะครับทุกคนก็มาดูเว้ยก็ต้องขอบคุณคนดูส่วนนี้จริงๆนะครับแต่ว่าก็เข้าใจว่าผมทำแค่
เล็ดเยสตูดเนี่ย
Roblox นะครับแต่ว่าก็
พี่โนริผมจะจำชื่อคุณไว้ผมจำชื่อ
อะไรวะเนี่ยเมื่อไหร่กูจะได้แข่งพี่
stream คุณไว้ เลยว่าคุณอ่านชื่อช่องผมผิด
What the fuck R1 กันแล้วนะทุกคนนะสวัสดีทุกคนด้วย
ต้องรอต้องรอก่อนต้องรอก่อนคน้เขายังเข้าเส้นชัยไม่หมดที
ได อ๋อรอให้มันเคลียร์คนก่อนใช่ไหมพี่ ได้
กว่าเหี้ย
ทุกคนนะครับ 125อะไรยังเดี๋ยวผมจะได้ย้าย
รถเนี่ยเหี้ยแม่งโคตรเร็วเลย
map สักทีเว้ยคนเยอะเปล่านี่ไงคนไม่เยอะแหละทุกคนครับแม่งมาแย่งกันวงเลยทุกคน เสียงแม่งเข้ามาในวงหมดเลยเว้ย
เดี๋ยวมึงโดนอ่ะเดี๋ยวมึงดู
เมื่อกี้มันอ่าน
stream ไก่อะครับพี่ก็แบบว่า stream เรื่อยๆครับผมทุกคน
ดิ พี่ผมจะจำชื่อพี่เอาไว้โนริคุง
อะไร
stream
ผม
วะ
อะไรก็ได้เอาง่ายๆแต่ว่าย่อให้มันแบบง่ายขึ้นนะครับผมขอถามหน่อยนะครับนะผมจัดมาเลยพี่ผมเกตแอดมิน
จะปาดคอพี่ยันบ้านเลย มา
Roblox ไทยมันฆ่าผมในดีเทคใจเย็นๆนะ
เอาล่ะจังหวะนี้ครับโอ้โหแม่งเอ้ยเอ้ยทุกคนทำไมที่กูมาแบบเนี้ย
map เกาะลอยฟ้าครับคนไทยเขาก็ไม่ใช่แนวนะผมว่า เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมแบบว่าพวก
เอาไปชี้ไป
Minecraft ไม่ค่อยเป็นมา
เหี้ย
พี่ได้แข่งปะ ชิบหายพี่ไม่ได้แข่ง
เอ้ยอาตมาทำไมมึงเตะกูอ่ะเฮ้ยพวกเฮ้ยรอกูด้วยดิรอกูด้วย
เนี่ยคือผมแข่งให้ตอนเนี้ย โอเคงั้นผมขอทำการแบบว่าแข่งกับคนในเกมก่อนแล้วกันนะฟื้บโอ้โหขึ้นไปไม่ได้ชิบหายแล้วไง
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
โรบัตดิจิตอลโอ้โหกูรอดว่ะกูรอดอ่ะครับ
มันสามารถกดอันนี้ได้ป่าวะทุกคน พี่มันกด reset ได้ปะ
อะไรครับโนริเอาโนริหายผมได้ระดับ5ผมแซงโนริคุงไปแล้วอ่ะโอ้
เฮ้ย มันติดทุกคน มัน bug มัน bug
ติด
ไอ้เหี้ยคลิปนี้มันเกิดดราม่าแน่นอนครับ
พี่ดูใน stream ดิ
เกิดดราม่าแน่นอน กูบอกเลย
What the fuck คือผมต้อง exit เลยอะเอา
อาตมา
รีบมา
ง่ายๆได้มาจากการ YouTube ครั้งแรกเท่าไหร่ครับประมาณ2 บาท 3 บาทครับ
เซตแล้วก็ยอมแพ้
ครับอันดับหกครับ
reset ดีกว่า ผมได้ประมาณ1 แค่2ดอลนะครับผมทุกคน
อ๋อ no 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 very monster
ไม่ได้เยอะอะไร มากเลยทุกคนแต่ว่า ผมภูมิใจมากนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยผมได้มา
แกกูจอนไม่อาตมา
มาด้วยอันดับ
600 บาท
อาตมา
ห้า
แต่ว่าเขาเอามาจาก OS นะครับผมทุกคนนะใช่สังกัดเขาก็จะมอบให้อยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็คือจะ
ไม่ โนริคุงอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยเยี่ยมบินเอ้
ผมจะให้ประมาณ 400
very
ยเขา
บาทแล้ว
monster
เป็นระบาดกันแล้ว
นะทุกคนแต่ว่าเขายังไม่ได้จ่ายนะ
นี่มันด่านสุดท้ายนะเว้ยกูขอแล้วอาตมา
แต่ว่าที่ของ YouTube นี่คือได้เยอะเหมือนกันทุกคนถ้าแบบว่า
กูขอได้เนี่ย
เรามีแบบว่าคนติดตามเยอะนะครับผมถึงคนดูผมจะไม่ได้เยอะอะไรนะแต่ว่าใน
กู ขออาตมากูขอ
stream เนี่ยทุกคนครับยอดวิวประมาณ 300,000 กว่านะผมในเดือนนี้
เงี้ยว ป้า
350,000 ที่ทำได้
อ่าแล้วจ้า
350,000นะครับยอดเงินก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมเพราะว่า 350,000เนี่ยผมได้ไม่ถึงพันครับได้600 บาท บายครับแต่ว่าคือผมไม่ได้อะไรเรื่องเงินเนี่ยผมทุกคนไม่ซีเรียส
ว้าว
โนริคุงผมไม่ยอมให้โน
มากลองดังๆก่อนแล้วกันค่อยมาคิดกัน
ด่าว่า
ริคุงมันแซงผมได้หรอกเดี๋ยวผมก็ดู stream ว่าโนริคุงเขาจะอันดับเท่าไหร่
อีกทีนึง 10 ปีต่อมาก็ไม่ได้แข่งจริงครับ 127ไลค์ใช่ไหมทุกคนนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นเกม Ragdoll Mayhem ดีกว่าเว้ยผมพาทุกคนไปเปิดโลกกันดีกว่าครับเอ้ย
บื้อ
โอ้โ
ตอนนี้พี่ได
เนี่ยเล่นบื้อ
หกูได้อันดับ 5 ว่ะก็ถือว่ายังดีถือว่ายังดี
แข่งอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวผมรอพี่เขาแข่งเสร็จก่อนแล้วกันนะครับแข่งอยู่ปะเนี่ยพี่ไม่ต้องแข่งนะพี่ย้ายเกมเลยย้ายเกมเลยย้ายเกมเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเกม
ไผ่เล่นเกม
Ragdoll Mayhem กันต่อนะครับผมหวัดดี91คนดูด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราให้ทุกคนไปกดติดตามกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งไว้ด้วยนะจะถึง 8,700 sub เลยเว้ยทุกคนขอบคุณครับดีครับสวัสดีทุกคนด้วย
อู้
Ragdoll Mayhem ขอเซิร์ฟธรรมดานะ
ผมจะจำชื่อ มึงจำชื่อพี่โนริ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอลดเสียงของพี่โนริคุงก่อนตอนนี้ก็ได้ทำการมาตามติดชีวิตพี่เขานะตอนนี้พี่เขากำลังโดนลุมยำอยู่
1 10 vs 200,000ผมมาแล้วสวัสดีทุกคนด้วยครับเข้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า เฮ้ยโลโลทำการแบบว่า action ก่อนครับ
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่ใน map คามไรนั่นเองนะเย่
work มาแล้วก็ดูนะครับว่าเรามี
ใน map ของคนไทยที่โหลดนานชิบหายเฮ้ยพวกมึงหยุดที่กูจะไปเอาของไอ้สัส
ทุกคนนะ ไกลอยู่นะครับผมแต่ไม่เป็นไร
อ๋อเหมือนเบียร์ไม่แออัดกันอยู่ตรงแถวตรงที่นี่ที่เดียว
มันสามารถเช่าได้โอ้โหไปก็ไปไม่ได้ด้วยชิบหายเกมอะไรครับเกมไทม์ไรนะผมคนอาจจะอ่านผิดบ้างนิดนึงนะทุกคน
กูจะ work อ่ะ เราต้อง work ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะกด นี่ไง location ก็จะบอก
145ไลค์นะครับผมทำการย้าย map เอ้ยซื้อ bicycle ได้นะครับผมเช่ามากี่บาททุกคนนะ
เอ้ยจักรยานกูขอ
คุง ก็ดีนะที่แบบ
กูจะ ใช้สูตรใช้แบบ
ว่าทำเฉพาะใบนะครับผมไม่ใช่ทำเฉพาะ
มุกอะไรนะเกมไม่มีสิทธิ์ที่จะอ่านชื่อช่องกูผิดไม่มี
เดี๋ยวนะจักรยานกูอยู่ไหน เฮ้ย จักรยานกูอะ
กูว่า
มันเป็นบ้าไปแล้วมันเป็นบ้าไปแล้วเราต้องเตะไอ้ไผ่ออกจาก
กูว่า
ใครเอาจักรยานผมไป
Discord นี้ซะ
กูยิ่งนับวันกูยิ่งเป็นบ้าไว้แต่
เดี๋ยว
ใช่เตะไผ่ออกจาก Discord เลยเตะเลยเตะเลยเตะเลย
เกมไม่มีสิทธิ์
ผมไม่ใช่เหรอทุกคน
ที่จะอ่านชื่อช่องกูแบบนั้น
ผมชอบมึง
วะ
ไม่มี
ไปอ่ะ ผมเคยเอามังมาสองรอบแล้วครับ
เฮ้ยจักรยานกูขอจักรยานกูขอจักรยาน
ไผ่มันเป็นบ้าเลย
ไอ้เหี้ยจักรยานกูขอจักรยาน
ไอ้นะต้องอ่าน
ไอ้จักรยานมีการเขียนชื่อไว้ด้วยว่ะไอ้สัตว์แม่งมันขโมยไม่ได้แล้วว่ะ
อ้อมนะ
ไม่ขโมยจักรยานไม่ได้ไปขโมยมะม่วงได้อย่างเดียวแล้วจังหวะเนี้ย
ทหาร กูจะเป็นนายกเมื่อไหร่ครับไม่รู้เนี่ยพี่ชอบมีคนแย่งอ่ะ
มันขโมยไม่ได้เหรอไม่ใช่เหรอ
ทุกคนเนี่ยตังค์กว่าจะหาได้เนี่ย
แต่ก่อนมันขโมยได้ไงแต่ก่อนมันขโมยขี่แม่งเลยแล้วก็โดดไปขี่คอแม่งเลยเฮ้ยโนริคุงขอจักรยาน
ยากนะเว้ยทุกคนนะมา ไปนะคน พอจะได้จาก อยู่ไหน
ไม่นะแต่เด็กไอ้สัตว์โอ้ยแต่มึงดูเขาไม่มีจักรยานเดินตาม
กูทำไมไอ้คางฮะมึงเป็นอะไรเนี่ยทุกคนครับมาเอาจักรยานคนอื่นเขาฮะรู้จักขโมยเหรอทุกคน เฮ้ยมึงโหดจังวะทุกคนนะไม่ต้อง ตรงที่จับจักรยานก่อนทุกคนครับ
ตามไปเร็วตามไปตามไป
สุดยอดจริงว่ะ
เราไม่เหมือนสแตนอ่ะ
วุ่นวายมากเลยทุกคนครับพี่ไปซอมีมันมีขวานขายได้ตอนนี้คือเราต้องไปไมล์ก่อนไหมทุกคนพรุ่งนี้ผมจะลองไลฟ์สดโอเคครับตรงนี้คือตรงไหนวะเนี่ย
เอาก็ชาโทรมา
เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่าไมล์อยู่ไหนอ๋อตรงนี้มันคือ
ไม่
วิดีโอเอ็น
มันแค่อยากขอ wallet กู
ทอดจิตใจ ชิบหายเลย
Just don't have to see
แค่อยาก
แล้วมึ
จะขอตังค์
เร็วทุกคนขึ้นได้แล้วไป
กูกินเนี่ย
เอาเลยมาเนี่ยจักรยาน
งไปใช้บริการร้านมันแต่เสือก
เร็วเพื่อนขึ้นได้แล้วเร็ว
ไฮ
โนริคุงใจเย็น
ขึ้นได้จักรยานผมเช่ามาโทษที
Yell at me again.
โอ้ my god
เดี๋ยวเอาเป็นว่า
I'm sorry.
ร้อนมาก
ไปเลยค่ะชา คัดเปิดไปเลยค่ะชา
คลิปนี้ผม
Just think of this as a normal gameplay until
จะมีดรา ม่าเดี๋ยวผมตั้งคำเตือนไว้
ไฮ
Casey appears. Then I give you a sample.
ก่อนนะครับ คลิปโอเคเอา เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำแบบแนวนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเพราะว่าผมก็อยากทำหลายรอบแล้วแต่กูที่แต่ว่าตัดแล้ว
แฟนคัชชา
ก็ผมจะทำด้วย
มันก็ตัดเละๆมาก เพราะว่าคลิปส่วนใหญ่แล้วเพราะว่าคลิปส่วนใหญ่ถ้าแบบเนี้ยคือมันเน้นความเละสุดๆเลยคุณผู้ชมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไอ้ ไอ้ทำไม ไป รอลุงตู่ด้วยอ้า
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าใครอยากให้ผมไปเกียนถ้าผมไปเข้าไลฟ์คนไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแต่กูไม่ขอเดินทีกับพี่ตีนะเพราะอะไรเหรอแม่งกูเข้ายากชิบหายเลยแต่ก่อนแม่งกว่าจะเข้าได้ทีนึงกูนี่ลากงอกเลยสัตว์บอกเลยเข้าได้กูนี่กราบไหว้3 ล้านทีเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ เฮ้ยปายุทธเฮ้ยปายุทธมึงมั่ว
รำคาญว่ะ